สวัสดีครับผมนะครับมีพุทธินันท์ครับปฐมภวันอยู่ชั้นปีที่1นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับก็ปีนี้เป็นตัวแทน Cheerleader ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่64นะครับก็เวลาว่างเนี่ยส่วนมากก็จะดูหนังฟังเพลงหรือว่าก็เล่นอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็ฟังเพลงหรืออะไรส่วนใหญ่ก็จะมักจะทำในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้นะครับที่กระปุก .com ก็มีบริการใหม่นะครับก็คือกระปุกเจียวจ้าวซึ่งก็จะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนช่วยกันส่ง SMS หรือว่าส่ง MS หรืออะไรอย่างนี้มาคุยกันนะครับก็ยังไงก็ว่างๆลองใช้บริการนี้ดูแล้วกันครับน่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับก็สุดก่อนอื่นก็ขอฝากถึงงานบอลนิดนึงละกันก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาร่วมกันในงานบอลครั้งนี้นะครับกีฬาประเพณีฟุตบอลนะครับของจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่64นะครับก็ยังไงเนี่ยมีปีนี้มีธีมว่าย้อนมองก็ถ้าเกิดว่า อยากให้เพื่อนทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับในวันที่ 19 มกราคม 2551 นี้นะครับก็ยังไงเราเจอกันครับ